มหัศจรรย์แห่งบุญ มหัศจรรย์แห่งบารมีที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมบวชเนกขัมมบารมีประจำปี และแสดงมุทิตาจิตเนื่องในงานอายุวัฒนมงคล ครบ ห้าสิบหก ปี พระครูชัยบุญญเขต หลวงพ่อคมกฤษกตปุญโญ ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดช่องลม ตำบลห้วยกรดพัฒนา อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท วันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน ห้าสิบหก รูป เวลา สิบสองนาฬิกา แสดงมุทิตาจิตแด่พระครูชัยบุญญเขต หลวงพ่อคมกฤษกตปุญโญ ติดต่อสอบถามรายละเอียด ร่วมบวชเนกขัมมบารมี เป็นเจ้าภาพโรงทาน ถวายอาหารคาวหวาน และน้ำปานะ ติดต่อสอบถามได้ที่ หลวงพ่อคมกฤษเจ้าอาวาสวัดช่องลม โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง แปด เก้า เก้า เจ็ด แปด
มหัศจรรย์ แห่งบุญช่วยหนุนนำพา เปี่ยมด้วยบุญญา คู่ศาสนา เรืองรอง นามวัดช่องลม ศรัทธาชื่นชมแซ่สอง วัดร้างดงตาลพี่น้อง ผุดพองกลางท้องทุ่งนา งามโบสถ์สีขาวเด่นสกาวพระธาตุเจดีย์ สิบสองราศี อยู่ที่ห้วยกรดพัฒนา พระอาจารย์คมกริต เนรมิตวัดสวยทันตา ผู้คนหลั่งไหลกันมา ด้วยศรัทธาและบารมี